ผมนะครับอัครนันท์จาก Wisdom Ads นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำปก Portfolio อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งใช้เครื่องมือไม่กี่อย่างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆ New กดที่ไฟล์นะครับ ตรงเมนูด้านบน แล้วก็เลือก New นะครับ แล้วก็มาที่แถบด้านบนนะครับ เลือก Print นะครับ แล้วก็เลือก เอ สี่ นะครับ แล้วก็ Resolution ตรงนี้อย่างที่บอกนะครับสำหรับงาน Print จะใช้ สามร้อย Pixel per inch นะครับ ส่วนวันนี้ผมไม่ต้องการให้ไฟล์มันใหญ่ ผมจะใช้แค่ เจ็ดสิบสอง นะครับ แล้วก็ Color Mode ตรงนี้เป็น ซี เอ็ม วาย เค นะครับสำหรับงาน Print นะครับ วันนี้ผมทำให้ดูผมจะใช้ อาร์ จี บี Color แล้วกัน แล้วกด Create นะครับ เราก็จะได้ชิ้นงานมา หนึ่ง ชิ้นงานนะครับ เป็นหน้าขาวๆ แบบนี้นะครับนะครับอันนี้งานชิ้นนี้จะเป็นสีขาวล้วนเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับ ก็ใส่ตัวอักษรก่อนเลยนะครับ ก็มาที่ text นะครับ ตัว T ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับพอดแล้วก็ขีดนะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วเราจะต้องขยายตัวอักษรให้ใหญ่นะครับทำแบบไหนนะครับ ก็มาที่ตัว T นะครับ แล้วก็เลือกฟอนต์ที่เราอยากได้นะครับ แล้วก็ความหนาของตัวอักษรเป็นตัวทึบตรงนี้นะครับ เราเลือกได้นะครับ เสร็จปุ๊บขนาดก็ปรับตรงนี้นะครับ เจ็ดสิบสอง นะครับ สังเกตไหมครับว่าช่องไฟระหว่างตัวอักษรมันห่าง เราสามารถปรับได้นะครับ ก็มาที่เมนู Text นะครับ มันก็จะขึ้นแถบเมนูด้านบนนะครับ แล้วก็มาเลือก Property ของ Text นะครับ อ่า ก็จะมีรายละเอียดของ Text ที่เราใช้นะครับว่า Text อะไร อ่า ลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ ความสูงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สังเกตเห็นคำว่า วี เอ ไหมครับ ตรงนี้ก็คือความห่างระยะห่างของฟอนต์นะครับ เดี๋ยวผมลองปรับไปดู อันนี้คือศูนย์นะครับ ติดลบ ติดลบก็คือติดเข้ามาอีกนะครับ อ่า อันนี้เราเลือก สองร้อย นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ถ้ามันยังใหญ่ไม่พอก็กด คอนโทรล ที นะครับ แล้วก็ยืด ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วผมจะกด คอนโทรล J นะครับ เพื่อจะ Copy ลงมานะครับ แล้วก็แก้ไขนะครับ โดยการแก้ไขก็คือมาที่ Text นะครับ แล้วก็ให้มันขึ้นตัว I แบบนี้นะครับ แล้วก็ลากคลุมดำนะครับ เสร็จก็พิมพ์ใหม่นะครับก็จะได้แล้วครับ เราจะขยับให้มันสวยงามนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลากเส้นกันนะครับ แล้วก็เลือก New Layer ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาที่เครื่องมือเลขาคณิตตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นนะครับเนี่ยก็จะมีรูปทรงต่างๆให้เราใช้นะครับ ก็เลือกลายนะครับ เสร็จแล้วปรับสโตรกตรงนี้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ดูความกว้างของเส้นก็ประมาณสามพิกเซลนะครับ โอเค เสร็จแล้วให้เรากดชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็เลือกแล้วก็ลากมา ประมาณนี้นะครับผมก็จะได้เส้นมาหนึ่งเส้นละ เอามาลงมานิดนึงนะครับ ต่อมา ก็พิมพ์ตัวอักษรนะครับ ก็มาที่เทคเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่เทคนะครับ ปรับเป็นตัวบางนะครับ ก็สักสามสิบหกแล้วก็กด enter ครับ ถ้ามันยังใหญ่ไปก็ ปรับลงอีกนิดนึงเป็น สิบหก โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเหลือรูปตรงนี้ ก็ new layer ขึ้นมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องมือตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมเนาะ ปรับตรงนี้เป็นศูนย์นะครับ เราก็จะได้สี่เหลี่ยมนะครับ ปรับ stroke เป็น none ปรับ fill เป็นสีดำนะครับ โอเค เดี๋ยวขยับนิดนึงนะครับ อันนี้มันใหญ่ไปนิดนึง โอเค นะครับ ต่อมาก็เอารูปมาใส่นะครับ ผมเปิดรูป เราได้รูปมาเสร็จปุ๊บ ก็ให้เรา คลิกขวานะครับ Create Clipping Mask นะครับ แล้วก็กด Ctrl T เพื่อปรับรูป อันนี้รูปมันใหญ่มากนะครับ เวลาเพื่อนๆจะซูมให้กดแว่นตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้เป็นบวกนะครับ อ่า ถ้ากดลบก็เลือกเครื่องหมายลบนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ ปรับรูปนะครับ อ่า ผมเอาประมาณนี้นะครับ เสร็จปุ๊บก็ทำไงต่อใส่ชื่อนะครับ พิมพ์ชื่อ กด Ctrl T นะครับ ทำให้มันเล็กแบบง่ายๆ เสร็จแล้ว ตัวอักษรมัน มันเป็นแนวตรงนะครับ ให้เราเลือกมาคลิกที่เมนูนะครับ Edit นะครับ แล้วก็เลือก Transform นะครับ แล้วก็เลือก Rotate ที่เป็น Counter Clockwise นะครับ เขาก็จะหมุนให้เราแบบนี้นะครับ ก็เลือกตำแหน่งที่ ต้องการนะครับ ก็เลือกผมเลือกไว้ตรงนี้ประมาณนี้นะครับ โอเค เราก็จะได้ Portfolio ปก Portfolio ง่ายๆนะครับ มาแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยสวยงาม อาจจะเป็นทำเป็นแฟ้ม พี ดี เอฟ หรืออะไรไว้ส่งสมัครงานก็ได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรมากสลับซับซ้อนนะครับ เราก็จะได้ปก Portfolio ขึ้นมาหนึ่งพอร์ตละนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาแล้ว สวัสดีครับ